เราก็จะเปิดแอร์นะครับ โดยใช้อินเวอร์เตอร์ ใช้แบตนะครับ จากข้างในนะครับคือ สองร้อยยี่สิบ เอ่อ สามร้อย แอมป์นะครับ เปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์นิดนึงนะครับ เอ่อ ครับ เรามาดูครับแอร์ หึมๆอยู่นะครับ ตอนนี้แอร์ติดอยู่ ว้าว ข้างในเย็นมากนะครับ ตอนนี้ ใช้งานได้ดีเลย นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VAN of Love Channel ครับผม วันนี้นะครับเราจะมารีวิวครับ เรื่องระบบไฟที่อยู่ในรถบ้านคันนี้นะครับ ระบบไฟครับก็มีระบบไฟหลักนะครับ โดยใช้ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ซึ่งอยู่ที่นี่นะครับ เอ่อเราเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เราเก็บไว้ตรงนี้นะครับลิเธียมฟอสเฟต ก็จะเป็นแบตที่ใช้ มีประจุไฟ สามร้อยสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ครับ หลังนั้นก็จะมาแปลงครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ แปลง ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ ใช้ไฟใน ระบบที่ เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ โดยควบคุมตามแผงเครื่องวัดหรือควบคุมตรงนี้นะครับเซอร์กิตเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีครับปลั๊กไฟที่เป็น สองร้อย ยี่สิบ ครับ ที่กระจายอยู่ทั่วรถนะครับ สามารถใช้ได้ ครับ แล้วก็ระบบหลักก็คือใช้กับ Air Condition ตัวนี้นะครับ Air Condition ตัวนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่า ส่วนด้านหลังเป็นไงครับ การติดตั้ง แอร์ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์ครับ ครับ ส่วนด้านหลังก็ติดตั้งอย่างนี้ครับผม ไม่ได้แยกในส่วนประกอบของแอร์เนาะ ก็ใช้อย่างนี้เลยเลยนะครับ ก็แบ่งส่วนท้ายมาหน่อยนึงครับ มีประตูฉุกเฉินอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีส่วนของแอร์ที่ติดตั้ง ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์จาก แบตลิเธียม แปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ มาใช้นะครับ นี่คือไฟหลักที่ใช้ ในรถนะครับ คือ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์ที่แปลงมาจากลิเธียมฟอสเฟตนะครับ จากนั้นก็มีไฟที่เราสามารถ ชาร์จนะครับ ไฟที่เราใช้อีกอันหนึ่งคือเป็นไฟ นะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ในช่องนี้นะครับผม แบตเตอรี่ที่อยู่ในช่องนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็ใช้ ห้าสิบ แอมป์นะครับ <coughs> ก็ผ่าน circuit นะครับ กระจายทั่วรถนะครับ ตามช่องเสียบต่างๆ เป็น ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ สิบสอง โวลต์หรือ ห้า โวลต์นะครับ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ส่วนอีกระบบหนึ่งคือ สองร้อยสิบ โวลต์โดยตรงเลยครับผม โดยใช้ จากไฟบ้านนะครับ เสียบเข้ามาในช่องของ ตัวนี้นะครับผม สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วผ่าน circuit breaker นะครับ แล้วก็เข้าไปใช้ในระบบนะครับ ตามช่องปลั๊กต่างๆนะครับ ได้เลย สองร้อยยี่สิบ ครับ ส่วนการชาร์จนะครับ การชาร์จนะครับ เราชาร์จหลักก็โดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้ชาร์จมานะครับ ผ่าน circuit breaker นะครับ ผ่านตัวชาร์จ charger control นะครับ แล้วก็ผ่าน switching นะครับ ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ switching นะครับ เพื่อให้ชาร์จแบตสองลูกคือ ลูกที่เป็น ห้าสิบ แอมป์ที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ได้หรือเรา switching ให้มันชาร์จลิเธียมลูกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือระบบแรกที่เราใช้การชาร์จ นะครับของแบตเตอรี่สอง สองลูกนี้ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือเราก็ใช้ไฟนะครับจากนอกข้างนอกนะครับ เสียบเข้ามาตรงนี้นะครับ ผ่านนะครับ circuit breaker ผ่านระบบนะครับ แล้วก็มีช่องนี้ครับผมเรามี charger นะครับ เสียบช่องนี้นะครับ เพื่อชาร์จให้เข้ากับ ที่ไปที่แบตนะครับ ตัวนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นชาร์จอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ส่วน อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่เราใช้ ในนี้นะครับ อุปกรณ์หลักที่เราใช้ก็คือหนึ่งก็คือเป็น air condition ตัวนี้นะครับผม สองก็คือมีนะครับ ตัวนี้คือ air condition ตัวนี้ก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็มี สิบสอง โวลต์ มีพัดลมดูดอากาศตัวนี้นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับใช้ นะครับก็มีตู้เย็นนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ ตู้เย็นที่อยู่ในนี้นะครับ ตู้เย็นในนี้ สิบสอง โวลต์นะครับที่เราใช้ ที่เหลือเป็นระบบไฟส่องสว่างทั่วๆไปนะครับ ที่เราใช้อยู่ก็ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นี่แหละครับ ง่ายๆ หรือ ยู เอส บี หรือ ห้า โวลต์นะครับ เสียบกับ ช่อง ยู เอส บี ต่างๆ ก็เพียงพอนะครับในการใช้ ระบบไฟที่อยู่ในรถคันนี้ ที่เหลือก็เป็น พัดลมนะครับ ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับ พัดลมชาร์จนะครับ ก็ แล้วก็ สามารถชาร์จก่อนนะครับ หรือระหว่างที่มันหมดก็เราสามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับใช้ได้นะครับสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อยู่ในรถคันนี้นะครับ ครับส่วนระบบไฟส่องสว่างในรถคันนี้ก็ติดตั้ง นะครับ แผง หลอดครับ แอล อี ดี ครับ เป็นเส้นครับรอบรถนะครับ นะครับประหยัดครับใช้ไฟ ยู เอส บี ครับเสียบเข้าไปเลย นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไฟที่ใช้เป็นไฟฉายครับชาร์จที่ชาร์จได้หรือไฟฉายที่ใส่ถ่านแค่นั้นก็พอนะครับ เพียงพอสำหรับรถคันนี้นะครับผมระบบไฟส่องสว่างนะครับ ค่อนข้างประหยัดเลยครับ ใช้ไฟไม่เยอะนะครับผม ก็สว่างนะครับ ตอนคืนแล้วก็ จะปิดนะครับ แล้วก็ใช้ไฟ ที่เป็น ตัวที่ใส่ถ่านนะครับ ก็เพียงพอนะครับ แล้วก็ในแผงเครื่องวัดต่างๆนะครับ ระบบการติดตั้งนะครับ แผงการออกแบบนะครับ หรือวงจรนะครับ ผมก็จะแชร์ให้ ดูนะครับใน ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ลองเอาไปปรับปรุงหรือ นำไป adapt นะครับใช้กับระบบของท่านนะครับ ก็ได้รับปากไว้หลายครั้งนะครับ ว่าจะทำการอัดคลิปนะครับ ในระบบของ ไฟฟ้าในรถคันนี้ให้ชมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาก็เลยได้อัดคลิปลงไปนะครับ ลอง เข้าไปชมนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามในช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แถมครับแถมแถมขอสรุปอีกทีครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
ครับจากที่เราได้พูดไปเนาะ เราก็จะมาดูนะครับ ระบบ ไฟนะครับในรถ Camper Van นะครับที่เราออกแบบไว้นะครับ เป็น ออกแบบระบบง่ายๆนะครับ ก็เขียนมาใน PowerPoint นะครับ ก่อนที่จะไปคุยกับ ช่างไฟครับให้เดินตามที่ระบบเราเซตไว้นะครับ โดยที่เราจะเห็นว่า แหล่งไฟของเรานะครับ ก็จะมีแบตสองลูกครับ ลูกนี้นะครับที่คุยไปนะ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบ แอมป์นะครับ เป็นแบตรถยนต์ แบตแห้งทั่วไป นะครับ อีกก้อนหนึ่งก็เป็น สามร้อยสิบ แอมป์ สามร้อยสิบ แอมป์ประมาณนี้ สิบสอง โวลต์ครับผม ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแหล่ง พลังงาน ใช้ในรถนะครับ ซึ่งสอง จุดนี้ก็จะเป็นพลังงาน หลักนะครับ ที่อยู่ในรถเนาะ และอีกส่วนหนึ่งคือตรงนี้ครับ ก็จะเป็น power plug นะครับ ที่ต่อมาจากไฟบ้านหรือไฟแหล่งที่เราไปแคมปิ้งในที่ต่างๆเนาะ แล้วก็ต่อเข้ามานะครับ ก็สามารถใช้ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปในระบบได้เลยนะครับ ทีนี้การเข้าไป ในระบบก็จะไปผ่าน Circuit Breaker หรือสวิตช์ต่างๆนะครับ ที่ control อยู่นะครับ ให้เข้าไปในระบบนะครับ ก็จะเข้าไปในส่วนของ
ที่เป็น สิบสอง โวลต์หรือ ห้า โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์โดยตรงหรือ ห้า โวลต์ใช้กับ ยู เอส บี นะครับ หรือจะผ่านเข้าไปทาง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยไฟบ้านปกตินะครับ แต่ทุกอย่างผ่าน circuit breaker นะครับ ทั้งสองระบบ นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้อยู่นะครับ ตามที่เรา บอกไปเนาะก็จะมีแอร์นะครับ condition นะครับ เป็นหลัก สองร้อยยี่สิบ โวลต์เลยนะครับ มีตัวตู้เย็นนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวพัดลมดูดอากาศนะครับ แค่นี้นะครับที่ใช้หลักๆนะครับส่วนไฟส่องสว่างตามที่พูดไปก็ ใช้ไฟ ยู เอส บี ง่ายๆครับ เสียบ ไฟ แอล อี ดี ครับ เสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ส่วนการชาร์จหรือการเก็บสะสมพลังงานนะครับ โดยที่ของเราก็จะมี กับโซลาร์เซลล์ที่ติดติดหลังคารถนะครับ ผ่านเข้ามาผ่าน circuit breaker ผ่านตัว charger control นะครับ เข้าไปที่ switching ตัวนี้ก็คือจะ แล้วแต่เราจะต้องการให้ชาร์จลงที่แบต ที่ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ ห้าสิบ แอมป์หรือเข้าที่ลิเธียมนะครับ ที่ สามร้อยสิบ แอมป์ตรงนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็สามารถชาร์จได้ถ้าใช้โซลาร์เซลล์นะครับเข้าไป แต่เกิดว่าจากกรณีที่เราต้องการใช้ การชาร์จไฟบ้านนะครับ ก็เสียบเข้ากับ power power plug เนาะเข้าไปในระบบ สองร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ตามที่นำเสนอไปก็จะมีตัว charger นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่เสียบกับ จุดที่ชาร์จนะครับเข้ากับ แล้วก็ชาร์จโดยตรงนะครับเข้าที่นี้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบไฟนะครับ แล้วก็เขียนแผงนะครับวงจรหรือแผงควบคุมง่ายๆนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ
I'm getting married.